ซื้อมาขนมครกมา2 ถาดพี่หนุ่ยกินหมดถาด
อืม
เปล่า
จบแล้วนะครับกับดวลเพลงดังพลังอาชีพนะฮะและเพลงต้นแบบของเราในวันนี้ก็คือเพลงซ้ำเติมนะครับ
การันตีไปมียอดฮิตสุดๆไปเลย
วันนี้มาพบกับผู้แข่งขันของเรา3คน3อาชีพเลยนะครับ ไปพบท่านแรกหมายเลข1ครับ คุณเดียครับ
คนใกล้ตัวคุณแล้วหลังคนสงสัยพูลวิลล่าเกาเหลานอกจอหรือไม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> พอกินข้าวกลางวันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตาทานข้าวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่ยังไม่ทาน ยังไม่หิวจ้า พ่อเลยกินข้าวคนเดียวนะคะ
ก็หมด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตาทานข้าวนะคะ
ก็หมด นะ
คุณตาทานข้าวจ้า
ข้าวกิน
แม่กินอะไร ไม่กินเหรอ
นมครกมาเลย
นี่ไง รีบกินจ้ะ <laughs> รีบกินจ้ะ <laughs> เดี๋ยวไม่เหลือ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตาทานข้าวเยอะๆเลยนะคะ ทานข้าวกลางวันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายยังไม่หิวนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตานะคะ แม่ยืมโทรศัพท์หน่อย
มากินขนมครก
คุณยายกินขนมครกนะคะ
คุณเดีย ได้ไป 53 คะแนนครับ
คุณยายยังไม่หิวข้าวคุณยายกินขนมครก
คณะกรรมการครับ วันนี้เป็นยังไง
ขอบคุณสำหรับคุณธเนศแม็กอินไตนะครับ
ออกมาสองคนเลย
ฮะ
มาสองคนเลย
มาสองคนไงมาสองคนก็เป็นบทเพลงซ้ำเติมของพี่เอกที่ร้องได้ออกมาเหมือนพี่เบิร์ดมาก นะครับ มีอิทธิพลในรุ่นของที่พี่เบิร์ดเป็นเขาเรียกว่านักร้องที่นำหลายๆคนร้องเพลงมาแนวเนี้ยนะครับชอบครับไม่มีอะไร
คือร้องได้หมดอะจุดไหนจะเล่นตรงไหนได้หมดเลยแล้วก็เล่นแบบแนวแบบว่าแนวเขา
สวัสดีค่ะ มาให้กำลังใจคุณตานะคะ
ลุ่มๆเพราะๆ ไม่ติด
สุนัขตัวนี้เป็นลูกวัวเจ้าลูกี้เป็นสุนัขกำพร้าที่ถูกเลี้ยงดูโดยวัวมาตั้งแต่
คุณเดียนี่นะครับต้องบอกว่าเจนเวทีมากๆนะวิธีการร้องแล้วก็เทคนิคแพรวๆคือเก่งเลยนะเป็นคนที่ร้องเก่งมีเขาเรียก syncopation
มีคน
แพรวๆกว่าคุณอีกครับ
อะไรนะ
มีคนแพรวๆกว่าคุณอีกแล้วครับ
ผมไม่ได้ตอแหลแล้วครับผม
ไม่ใช่
คุณทั้งสองคนช่วยไปถุยนึง
ช่วยไปแบบนี้อีกแล้วในใจเนี่ยไม่ได้อยากเลยจริงๆต้องบอกว่าคุณเดียนะเทคนิคแพรวๆนะครับจริงๆแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง เรียกว่า syncopation คือขโมยจังหวะร้องเข้ามาก่อนนะเป็น improvise นะอันนี้ดีแล้วก็ใช้เทคนิคเยอะแต่ว่าถือว่าเทคนิคแพรวๆมากครับ
ครับขอบคุณท่านคณะกรรมการ